ถือโอกาสมาแชร์กันแล้วกันนะครับคือเข้าใจว่าพวกเราเนี่ยคงจะมีประสบการณ์กันอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับถึงเป็นแรงผลักดันให้เราอยากมาเป็นอาสาสมัครใช่ไหมครับ นะก็คราวนี้ก็จะมาพูดถึง ผมเป็นวิสัญญีแพทย์นะครับแล้วก็ดูแลคนไข้ ICU นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะของการทำให้คนไข้ที่มีปวดเนี่ยช่วยเขาได้ยังไงบ้างแล้วก็ตอนเฉพาะช่วงที่ระยะท้ายๆที่เข้า ICU เนี่ยครับก็จะมีการปวดไม่เฉพาะเรื่องของตัวโรคเองแต่อาจจะแบบถูกใส่สายแทงเส้นต่างๆมากมายอยู่ ICU เนี่ยครับมันก็จะมีภาวะวิกฤตอีกระดับหนึ่งทั้งร่างกายและจิตใจนะครับก็จะถือโอกาสว่าลองมาแชร์ในมุมมองของผมก่อนนะครับแล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดมีใครต้องการที่จะแลกเปลี่ยนนะครับก็ ยินดีมากเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ หัวข้อนะครับจะเป็นเรื่องของการ ดูแลความปวดทรมานในผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ เข้าใจว่าเราเรียนเรื่องยามาแล้วใช่ไหมครับ นะครับยาที่เด่นๆเรื่องปวดนี่ใช้อะไรครับจำได้ไหม มี พวกอะไรบ้างนะครับมีพาราก็ใช้ได้ พาราเซตามอลมีมอร์ฟีนใช่ไหมครับนะพาราก็ตัวเบาๆหน่อยปวดน้อยๆก็ใช้พาราได้พอปวดมากขึ้นก็เป็นกลุ่มมอร์ฟีนนะฮะจริงๆจะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มพวกยาที่ช่วยแก้อักเสบที่แบบว่าพวกแก้ปวดข้อปวดอะไรครับพวกนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้ได้ผสมผสานเข้ามานะครับ ก็แต่ว่าผมเนี่ย คงจะไม่ได้พูดเน้นเรื่องยาแต่ว่าพูดถึงคน ที่เขาปวดคนที่เขาทรมานเนี่ยมีอะไรบ้างช่วยเขานะครับ ถ้าดูรูปกลางก่อนก็แล้วกันนะดูรูปกลางก่อนนะครับ รูปกลางเนี่ยเป็นรูปวาดของศิลปินท่านหนึ่งนะครับท่านได้วาดเมื่อสัก100 ปีที่แล้วตอนนั้นอาจจะไม่มีกล้องมากนะครับท่านก็จะวาดภาพของตัวเองอะฮะตอนที่ป่วยเริ่มเป็น มะเร็งนะครับรูปแรกก็สวยเลยนะครับแต่รูปสองนี่ก็จะรู้สึกว่าเริ่มมีโรคเข้ามาแล้วใช่ไหม นะครับ ดูสีหน้าเริ่มเศร้าละนะครับรูปที่3นี่เป็นไงมันเป็นความเจ็บปวดทรมานที่เกิดขึ้นนะแล้วก็บางทีมันเหมือนกับปวดหรือเหนื่อยมันจนหมดแรงนะครับที่จะไปต่อละนะครับ นะช่วงรูปล่างๆนี่ก็คือรูปที่เขาเหมือนกับใกล้เสียชีวิตละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความทรมานเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันสวนทางกับ การดูแลทางการแพทย์ตรงที่ว่าพอป่วยหนักมากขึ้นเนี่ยการดูแลทางการแพทย์มันก็จะทำไปได้ยากขึ้นก็เหมือนว่าแพทย์ก็บอกว่ารักษาได้น้อยลงรักษาไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันความทรมานมันสูงขึ้นใช่ไหมครับตรงนี้เราจะมาเชื่อมช่องว่างตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยในเรื่องของความปวดนะครับ ความปวดเนี่ยพบว่า พบได้บ่อยในคนไข้ที่เป็นมะเร็งหรือแม้แต่ไม่ใช่มะเร็งนะครับแล้วก็ยิ่งเข้าระยะสุดท้ายเท่าไหร่เนี่ยความปวดมันก็จะสูงขึ้นนะครับ เรียกว่าถ้าเราถามคน10คนเนี่ยที่เป็นมะเร็งแล้วเหลืออยู่เวลาอยู่ไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่วันเนี่ยเกือบ 80-90% จะบอกว่าปวดนะครับแล้วก็ปัญหาก็คือว่า มีการรักษาเนี่ยน้อยนะครับน้อย ถ้าเกิด เรานึกถึงคนไข้มะเร็งเนี่ยบางทีเรานึกถึงอะไรครับ นึกถึงตัวก้อนเนื้อไหม หรือนึกถึงตัวคนไข้ที่แบบว่าทรมานนะครับอย่าง ถ้าเกิดเราถามคนที่สมมุติว่าป่วยใกล้เสียชีวิตเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย ถ้าถามพวกเราก็ได้พวกเรากลัวอะไร กลัวความเจ็บปวด กลัวความเจ็บปวดกลัวตายไหม ไม่กลัวถ้าตายแบบไม่ปวดตายแบบเคลิ้มเคลิ้ม ใช้ได้ใช่ไหมฮะ นะครับไม่กลัวแต่ปวดกลัวใช่ไหมครับนั้นถ้าจะให้แบบว่าเสียชีวิตอย่างสงบก็คือต้องไม่ปวดด้วยใช่ไหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่เราถามคนที่มาเข้าเวิร์กช็อปหลายๆคนก็จะบอกอย่างนี้เหมือนกันว่ากลัวตายเนี่ยไม่กลัวหรอกนะครับ แต่กลัวทรมานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าวิธีที่จะลดความปวดทรมานเนี่ยในวิทยาการปัจจุบันเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าประมาณ 90% สามารถรักษาได้เพียงแต่ว่าต้องรักษาให้ถูกจุดนะครับแล้วมีการใช้ยาใช้การผสมผสานยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ ถ้าเราดูนะครับว่าอย่างสังคมตะวันตกเนี่ยเขาพูดถึงคนไข้ที่ปวดเนี่ยแล้วบอกว่าให้ญาตินะครับลองมาสัมภาษณ์ญาติบอกว่าเวลา ญาติเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาเห็นว่าคนไข้ได้รับการดูแลปวดดีแค่ไหนนะครับ ในสังคมตะวันตกเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ 70% ที่อยู่ hospice นี่ก็คือเป็นสถานดูแลคนไข้ระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับบอกว่าได้รับการดูแลเนี่ยสำเร็จประมาณ 70% นะในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ทราบไหมครับ ประมาณ 50% เองทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะหมอยุ่งใช่ไหมครับ <laughs> หมอต้องดูอย่างอื่นเยอะอะไรครับเพียงแต่ว่า concentration มันต่างกัน คือหมายถึงว่าอย่างสมมุติว่าในโรงพยาบาลเนี่ยบางทีเราจะคิดถึงว่า มี เป็นโรคโรคหนึ่งเนี่ยนะครับสมมุติเป็นเนื้องอกเนี่ยต้องผ่าตัดเนี่ย เราก็ ต้องทำการผ่าตัดใช่ไหมมันก็จะเจ็บเพิ่มขึ้นนะหลังผ่าตัดแล้วอาจจะหายใจไม่พอต้องใส่ท่อใช่ไหมครับรอให้มันฟื้นตัวอีกสัก 2-3 วันอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีภาวะที่เจ็บนู่นเจ็บนี่ขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้การรักษาแบบเนี้ย ในยุคอย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับโรคที่หายไง ถ้าหายเจ็บแค่ไหนก็ยอมใช่ไหม ใช่ไหมครับนะแต่ว่าในคนไข้ที่เป็นมะเร็งไม่หายปุ๊บเนี่ยถ้าใช้วิธีคิดแบบเดียวกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าไปมุ่งเน้นแต่ตัวโรค นะแต่ว่าเรื่องความรู้สึกเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นนะครับซึ่งต่างจากคนไข้ที่เขาไปอยู่ในสถานดูแลคนไข้ระยะสุดท้ายนะครับเขาก็ รู้ตัวเองแน่ละว่ารักษาไม่หายนะครับนั้นสิ่งที่เขามุ่งเน้นคือมุ่งเน้นเรื่องของความสุขสบายของคนไข้ ใช่ไหมครับนั้นเนี่ยวิธีอะไรก็ตามที่ทำให้คนไข้สุขสบายเนี่ยเขาก็จะนำมาใช้มากขึ้นนะครับวิธีไหนที่ทำแล้วคนไข้เนี่ย นอกจากไม่หายแล้วยังทำให้เขาทรมานเพิ่มขึ้นเขาก็ไม่ทำนะครับอย่างเช่นการเจาะเลือดทุกวันอย่างเงี้ย นะในโรงพยาบาลยังทำอยู่ไหม เจาะจนถึง24ชั่วโมงก่อนตายก็ยังมีเลยใช่ไหมครับนะในขณะที่ในที่สถานดูแลคนไข้ระยะสุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเจาะละนะครับนะจะต้องทำยังไงให้เขาสุขสบายไม่มีการให้ยาหรือว่าให้การรักษาที่ไม่ได้มีผลส่งเสริมคุณภาพชีวิตเขานะครับนะ แล้วในบ้านเป็นยังไงในบ้าน เนี่ย ทำได้ดีกว่าในโรงพยาบาลอีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เป็นลูกหลานใช่ไหมเขาก็แคร์เรื่องความรู้สึกมากกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการดูแลความปวดทรมานเนี่ยนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเนี่ย ไม่ใช่ยา ใช่ไหมไม่ใช่ยาแต่เป็นเรื่องของการที่ เอาใจเข้าไปใส่ไปรับรู้เขานะครับ คราวนี้ในบทบาทของอาสาสมัครเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเห็นว่าน่าจะได้ประโยชน์ก็คือว่า ในสังคมไทยเราเนี่ยไม่ค่อยเหมือนตะวันตก คนตะวันตกเนี่ยเวลาเขาไม่ชอบอะไรเนี่ยเขาพูดเลยใช่ไหม นะครับถ้าเป็นอย่างพวกเราพูดไหมครับ ไม่พูดเกรงใจใช่ไหมเกรงใจนะครับบางทีคนไข้เกรงใจ ญาติเกรงใจอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวกลัวว่าจะหาว่าเป็นคนไข้ที่ไม่ดีบ้างละอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทตรงนี้ผมว่า อาสาสมัครเนี่ยจะช่วยได้สมมุติว่าเราไปดูแลเคสหนึ่งซึ่งเขามีปัญหาปวดหรือทรมานอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะสื่อสารให้กับ พยาบาลหรือหมอที่เขาดูแลนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยสื่อสารความลำบากความทุกข์ของคนไข้เนี่ยมาให้ทางทีมสุขภาพเขาได้รับรู้นะครับนะ เคยมีหมออยู่ท่านหนึ่งเขาไปเข้ากลุ่มเนี่ยทำเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยเป็นหมอผ่าตัดเนี่ย เขาพูดเลยว่าคนไข้รู้สึกอย่างนี้จริงๆเหรอ เพราะ ว่าเขาเนี่ยรักษาแล้วก็รู้สึกว่าการทำให้หายเนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดไง แต่ว่าไอ้เรื่องความรู้สึกเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเขารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญเนี่ยให้การดูแลมากกว่านี้นะครับนะ อย่างที่ผมเคยเจอผมดมยาสลบใช่ไหมผมเคยเจอหมอผ่าตัดเนี่ยมาหลายคนนะครับ มีหมอผ่าตัดเยอะแยะเลยที่แบบว่าโอ้โหเรื่องปวดเนี่ยมีทั้งฉีดยาชาให้ยากินก่อนกินหลังอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะถามว่าแล้วก็ไปดูว่าทำไมที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เคยถูกผ่าตัดมาแล้วครับ ครับคือถ้าเราเจอคุณหมอที่เขาเป็นคนไข้มาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกใช่ไหมเขาจะเข้าใจนะครับความรู้สึกของคนไข้นะครับนะ นั้นเวลาที่เจอปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราสามารถสื่อสารความรู้สึกคนไข้ไปให้กับทีมบุคลากรรับรู้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยให้การดูแลเนี่ยดีขึ้นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ในเรื่องความปวดทรมานเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เขาพบว่าพอไปถามจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งต้องทรมาน กลุ่มที่ทรมานกว่านี่คือกลุ่มที่ไม่ใช่มะเร็งแต่ว่าพอเป็นระยะสุดท้ายเนี่ยอย่างนึกถึงคนไข้โรคเอดส์ พอระยะสุดท้ายเป็นไงครับตัวจะผอมๆหนังหุ้มกระดูกใช่ไหม นะครับพวกนี้เป็นไงครับพอนอนตรงไหนเนี่ยมันก็ปวดตรงนั้นน่ะนะไอ้ข้อที่มันปนๆใช่ไหมมัน ก็กดกับที่นอนกับอะไรนิดนึงก็ปวดนะครับมีหนังลอกบ้างมีแผลกดทับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นมากนะครับอย่าง เกือบ 70% นะฮะในพวกคนไข้เอดส์ที่เป็นระยะสุดท้ายนะครับคนไข้ที่เป็นโรคไตคนไข้ที่เป็นโรคไตเป็นไง พวกนี้ กระดูกจะบางๆพอไตวายได้ในกระดูกจะบางด้วยกระดูกบางก็จะมีเหมือนกับไอตัวมันก็ stress bone ข้อต่างๆมันก็จะ stress มากพวกนี้ก็จะปวดเยอะเหมือนกันนะครับคนไข้ที่เป็นโรคถุงลมป่องพองในสุดท้ายที่เราเห็นแบบหอบตัวโยนใช่ไหมนะพวกนี้ ตัวผอมๆแบบพวกนี้ก็จะมีอาการปวดร่วมด้วยนะครับถ้าเราไปถามเขาจริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันก็จะเรียกว่ามันเป็นอะไรที่มีอยู่เกือบจะเสมอเลยในระยะสุดท้ายนะครับ แล้วคราวนี้ ใน ICU เนี่ยนะครับเราก็พบเลยว่าถ้าเราไปถามเขาเนี่ยนะครับบางทีเราไปถามเขาได้นะเราไปถามคนไข้ที่เขาใส่ท่ออยู่อะ มีใครเคยไปเยี่ยมคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจใน ICU ไหมครับ เคยไหมครับ เคยไปคุยกับเขาไหมครับ เขาใส่ท่อคุยได้ไหม ไม่ได้แต่เขาสื่อสารได้ไหม ได้ใช่ไหมก็ไปถามเขาว่าปวดไหมนะครับนะเขาก็จะบอกได้ว่าปวดมาก ถ้าบางคนบอกไม่ได้เป็นไง บางทีเราจะเห็นเลยว่าหน้าเขานิ่วใช่ไหมตัวเกร็งบางคนน้ำตาไหลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นเราสามารถที่จะสื่อสารและประเมินเขาได้นะครับ อย่างใส่ท่อเนี่ยนะครับถ้าเราบอกว่าเต็ม10เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับนะบอกว่าโอ้โหมันทรมานมากแต่จุดที่ทรมานมากกว่าใส่ท่อคืออะไรรู้ไหมครับ ตอนแยงสายดูดเสมหะนะครับนะ มีอาจารย์หมอท่านหนึ่ง เขาบอกเลยว่าเนี่ยตอนเขา ป่วยต้องมาผ่าตัดปอดเนี่ย เขาบอกเลยว่ากลัวพยาบาลมากเลย เพราะว่าพยาบาลเดินมาทีไรก็จะต้องมาดูดเสมหะเนี่ยการถูกดูดเสมหะเข้าไปในคอลึกๆเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเจ็บที่สุดในชีวิต นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นผลที่ถ้าเกิดทำแล้วมันหายใช่ไหมก็คุ้มใช่ไหมแต่ถ้าทำแล้วไม่หายเนี่ยจะทำยังไงให้มันดีที่สุดให้มันเหมาะสมนะครับ อย่างเราเคย ถามคนไข้ก่อนถอดท่อให้เขาบอกว่าจากเต็ม10เนี่ย เจ็บคอเนี่ยจากไอ้ท่อนี้เท่าไหร่แล้วพอเราออกปุ๊บมันก็จะเหลือประมาณเนี่ย2หรือ3เนี่ยจาก10นะครับนะ คราวนี้ ก็มีคนไข้หลายๆคนเนี่ยที่เขาก็บอกว่าอย่างเงี้ย ไม่เอาท่อ นะครับไม่อยากที่จะรักษาละ เพราะว่า ทรมานแล้วดูทรมานเหลือเกินนะครับ ส่วนใหญ่เป็นญาติบอกด้วยเพราะญาติจะรู้สึกว่ามันทรมานนะ ปัญหาก็คือว่า สมมุติคนไข้เนี่ย เป็นมะเร็งก็ได้เป็นมะเร็งที่มันมีก้อนแล้วมันทำให้มีติดเชื้อด้วยนะร่วมด้วยเนี่ย นะครับแล้วก็หอบมากปอดเนื้อดีๆอาจจะเหลือแค่ ส่วนเดียวนิดเดียว หอบมากๆพอเราเอาเครื่องช่วยออกเอาท่อออกปุ๊บ ไอ้เจ็บคอลดลงแต่อะไรจะเกิดเพิ่มขึ้นแทนครับ หายใจไม่ไหวใช่ไหมหายใจไม่ไหวใครเคยไหมหายใจไม่ไหว ใช่ไหมครับบางทีจะเหมือนจมน้ำไง ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบมัน perfect นะครับ พอออกปุ๊บเจ็บคอน้อยลงแต่เหนื่อยสูงขึ้นใช่ไหมนั้นหน้าที่เราเนี่ยคือต้องมาปรับว่าอะไรที่มันเป็นหลัก อะไรที่มันเป็นจุดที่จะสมดุลของเขานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีการนะครับนะเวลาถูกขอร้องให้ว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเจ็บคอมากไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราอาจจะลองที่จะลดเครื่องช่วยลงหน่อยนะ ถ้าเกิดลดลงมาได้นิดนึงไม่เหนื่อยหรือว่าเราให้ยาที่ช่วยให้ไม่เหนื่อย พอไปไหวแล้วก็ค่อยๆถอยไปอีกขั้นนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอไหวก็ถอยอีกถ้าไหวก็ถอดออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีการ balance มันไม่ใช่ว่าปุ๊บจะเอาออกได้เลยไม่ใช่นะครับแต่วิธีการเนี่ยมันก็จะมีนะครับ